อาสาคูครับ มาหยังล่ะนี่ลูก ฮะ มาหยังล่ะนี่ ฮะ อามาหยัง อามาหยัง หลาแล่นนำก้นแม่ มึงจิตาแม่เอ้ย แล่นนำก้นแม่แล้วก็เขียวขึ้นบ้าน อีดอีดอีดไหนเขียวจังไหน เขียวมึงเขียวขึ้นบ้านให้แม่แม่ฟังมึงดู เขียวจังไหน เขียวขึ้นบ้าน มาแล้วก็บ่ตื่นบ่หาวบ่ส่วงคือหมู่เขา หมู่เขาแล่นเล่นขี้ตมพู้นเอ้ย เจ้าของเราเขียวขึ้นบ้าน ต้องมาเลยนะบัดหลังนะ เอามาเราเขียวแม่ขึ้นบ้านบ่ต้องบ่ต้องมาเลย ใจบ่ มักหลายซาเล้ง อืมขึ้นรถซาเล้งซาเล้งอะไรล่ะ เอ้ยล่ะไปเที่ยวตลาดนำแม่บ่มื้อนี้ ไปบ่เที่ยวตลาดกับแม่บ่ หึ หึ เฮ้ย เว้ยอ่ะแม่แม่ครับ แม่แม่ครับ เอ็นดูสาคูด้วยนะครับ เอ็นดูสาคูด้วยนะครับ ครับผม